แล้วก็ค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับวันสุดท้ายของงานนะครับก็จะเป็นการเดินแบบผ้าไทยหรือว่าเดินแบบผ้าไหมการกุศลนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับพ่อค้าประชาชน นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับที่จะมาเดินแบบผ้าไหมหรือว่าเดินแบบผ้าไทยการกุศลในค่ำคืนในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะและก็สำหรับ ผ้าไทยนะคะลายอัตลักษณ์นะคะของพวกเราชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะเป็นผ้าผูอัคนีลายดอกฝ้ายคำนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะได้เห็นนะคะ หลายๆท่านนะคะสวมใส่กันมาแล้วนะคะสำหรับผ้าภูอัคนีลายดอกฝ้ายคำนะคะซึ่งจะเป็น
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ผ้านะคะประจำอำเภอของเราค่ะ
ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้ใส่ผ้าคลุมมา ก็ร่วมกิจกรรมได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ใส่ผ้าคลุมมาแล้วก็ไม่กล้ามานั่งร่วมกิจกรรมก็ขอเรียนเชิญชวนทุกท่านนะครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แพะ สวยงามมาก
ที่มาบริเวณงานมาชมงานมาเป็นกำลังใจมาร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับก็ขอเรียนเชิญชวนมานั่งร่วมกิจกรรมในช่วงพิธีเปิดในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะและก็ในพิธีเปิดวันนี้นะคะอย่างที่บางท่านนะคะอาจจะได้เห็นไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงนะคะจาก น้องๆนะคะโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะคะชมรม To Be Number One วัน
นะครับ และอีกส่วนหนึ่งของกิจกรรมการแสดงนั่นก็คือการแสดงของกลุ่มสตรีตำบลเจริญสุขนะครับเป็นการแสดงชุดออนซอนผ้าภูคณีนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับก็อีกสักครู่นะครับพี่น้องเราแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็คงจะได้รับชมกันนะครับ ครับในช่วงนี้ท่านประธานนะครับท่านนฤชาโกษาศรีวิไลนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ท่านจำเริญแหวนเพชรนะครับท่านรองผู้ว่า จังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านเกรียงศักดิ์สมจิตนะครับท่านปลัดจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับกำลังเดินชมกิจกรรมหรือว่าบูธสินค้าโอท็อปนะครับแล้วก็นิทรรศการที่จัดไว้นะครับสำหรับปีนี้ครับ
ค่ะและที่กำลังรับชมอยู่นะคะทางเต็นท์ทางด้านทิศตะวันตกนะคะจะมีการแสดงนะคะสำหรับ ภาพวาดในบวชไปนะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งได้ดำเนินการนะคะไปด้วยความเรียบร้อยนะคะโดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะในการดำเนินการ นะคะประกวดในครั้งนี้ค่ะ และใน บูธถัดมานะคะก็จะเป็นการแสดงนะคะนิทรรศการนะของ สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งในขณะนี้นะคะท่านประธานนะคะก็และแขกผู้มีเกียรตินะคะกำลังรับชมบูธนิทรรศการอยู่ค่ะ